ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วประเทศไทยนะกับกระบะทำกินฟอร์ดปี 2017 นะรถต้องมีปัญหาแน่ทำไมถึงขายถูกขนาดนี้นะไอ้เสมให้ผ่อนงวดเดือนละ 3,000 นะต้องบอกกันว่ารถคันนี้เกียร์แตกมา
อืม
เดี๋ยวจะขายให้ถูกๆเลยพี่น้อง
เออ
วัยรุ่นชมกระบะทำกินรถเกียร์แตกให้ผ่อนเดือนละ 3,000 นะชมเลยนะโอ้โหสีสันสวยงาม แล้วรถเกียร์แตกเอามาขายทำไมล่ะ ไอ้
คอยสิขี้เลยว่า
คอยจะไปทำกินหรือจะเอาไปซ่อมนี่พี่น้องว่าโอ้ยนะตกลงให้เอารถเกียร์แตกมาขายแล้ว ลูกค้าจะเอาไปทำกินหรือจะเอาไปซ่อมนะเอาไปทำกินพี่ไอ้ให้เอาไปทำกินดูกันเลยปี 17 นะ
ครับ
ให้ผ่อนเดือนละ 3,000
3,000 บาท
โอ้โหเลขไม่60,000 โล
60,000 โล
ไม่แท้ๆแต่เกียร์แตกนะครับ
เกียร์แตกครับพี่น้อง
นะเอาไปซ่อมเอาเอง นี่หัวเกียร์ตัวนี้มันแตกถลอกนิดนึง
อืม
นะไอ้ระบบเครื่องเกียร์อะไรปกติหมดนะจ๊ะ
ปกติ
ใช้ปกติ
สรุปแล้ว
ถอย แกะแค่หัวเกียร์ไง
โอ้
แกะแค่หัวเกียร์แต่
ผ่อนถูกเลย
ผ่อนถูก 3,000 นะแต่ไอ้พวกอื่นไม่ได้เกียร์ระบบข้างในยังดี แต่ว่าต้องหัวเกียร์มันแตก
อืม
หัวเกียร์มันแตกมันชอบเป็นรุ่นนี้ แตกแค่หัวเกียร์
อืม
แต่อย่างอื่นปกติหมด
เออโอ้
รถเกียร์แตก
กูกำลังสิตัดสินใจได้ซื้อบ่ซื้อ
เฮ้ยรถเกียร์แตกแตกแค่ตรงหัวมันนะไม่ได้เกี่ยวกับที่อื่นครับอ้าวรถเดิมๆครับพี่น้องนะหัวน็อตไม่เคยถอดเลยอ่ะดูดิแผ่นเพจอยู่ครบ
เดิมหมด
อุ้ยไง งวดเดือนละ 3,000
3,000 เอาที่ไหนพี่น้อง
รถปี 17นะงวดเดือนละ 3,000
เสียอย่างเดียวคือเกียร์แตก
เกียร์แตกมานะแตกแค่หัวแต่ระบบข้างในยังดีอยู่เลยจ้ะ ต้มคนได้ละถือใจ เอ้าวัยรุ่นเอาไปทำกิน 300,000 กว่าบาทนะฟรีดาวน์ฟรีจองผ่อน 3,000
3,000
โอ้ยนะเอาไปทำมาหากินเอาไปค้าเอาไปขายขายของตลาดนัดคล้องทุงคล้องถมนะผ่อน 3,000 ไม่ไหวก็ให้มันรู้ไปครับพี่น้อง
ไม่ไหวก็เอามาคืน
ผ่อน 3,000 กูยันได้จองประท่านแค่นั้นแหละนะหัวน็อตเดิมหมดครับผมหัวน็อตไม่เคยถอดโอ้โหข้างในอย่างใหม่จ้ะ
ไม่กิ๊บ
โอ้โหผ้าหลังคายังบ่ถอดเลย
ไม่ถอดไม่แกะ
โอ้โหโอ้โหอาร์คเดิมๆรถบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกา
เดิมหมดครับ มีแต่พลิกคว่ำ
ทำไมขายถูกจังเลยจ้าไอ้เสม ก็เพราะรถเกียร์แตกมาเอง
เออ
นะวัยรุ่นก็ต้องเอาไปทำกินนะซื้อไปซ่อมเอาเอง
ไปซ่อมเอง
เอาไปซ่อมเอง รถเกียร์แตกมา เอาไปซ่อมเอาเอง <laughs> โอเคป่ะ
โอเค โอ้อายข่อยเอาดิผ่อน 3,000
เอาเครื่องเดิมๆ 2.2 เดี๋ยวตรงนี้ ให้ดูนี่พี่น้อง
อืม
แจ่มขนาดไหน แจ่มขนาดไหนครับหัวน็อตไม่เคยถอดเลย รถหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลย นะรถเดิมๆเลยจ้ะ รถเดิมๆเลยเครื่องใสๆสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบ หม้อน้ำชมพูหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงไม่เคยถอด
อื้อหือ
เครื่องโคตรนิ่ม แต่เกียร์แตก
เกียร์แตก
เอาไปซ่อมเอาเอง โอเคไหม
โอเค
จะขายให้ถูกผ่อน 3,000 300,000 กว่าบาท ปีแรกผ่อน 3,000 ปีที่2ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะซ่อมได้บ่เกียร์แตก
ซ่อมได้ครับซ่อมเอาเลยครับผมซื้อเลย
<laughs> เปลี่ยนมาจากบาทอะไรบ้าง
บ่จักบาทแล้วครับผมซื้อเลยเออ
400-500 บ่ หัวเกียร์ก็เสียแล้ว
ข่อยบ่เปลี่ยนหรอกข่อยครับจังซั่นละ
<laughs> โอเค
เอาจังซี่เลย
อ้าวนะออกรถ0 บาทครับฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับปีแรกผ่อน 3,000 ปีที่2ผ่อน 6,000 กว่าตลอดสัญญาวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่เส
พิมพ์คำว่า
ม จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
อ้าวพิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้ครับพี่เสม
โอ้โห เดี๋ยวคลิป มันขับได้ปกติเดี๋ยวคลิปตอนขับรถเดี๋ยวไปดูในทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ทาง TikTok ไม่สามารถขับรถได้เดี๋ยวมันเกิดความรุนแรง
เมื่อวานนี่ข่อยลงคลิปขับรถไปบล็อกข่อยเลยวะ
บอกขอเลย TikTok
เออ
พี่น้องนะรถเกียร์แตกแต่ขับได้นะเดี๋ยวไปดูในคลิปใน Facebook กับ YouTube แทนเด้อ TikTok จะตัดแค่ ตรงนี้เลย
อืม
นะโอเคแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว โคตรนิ่มเลยเกียร์โคตรนิ่มเลย
อืม
<laughs> เดี๋ยวขับโซ่หน่อย
โชว์หน่อย
เดี๋ยว FC จะถามว่ารถเกียร์แตกขับได้ไหมมันแตกแค่ตรงหัวเกียร์ตรงไอ้พลาสติก
อ่า ครับ
อย่างอื่นไม่ได้เป็นอะไรเลยใช้งานปกติโคตรนิ่มเลยครับ ฟอร์ดผ่อนถูกไม่เกรงใจใครงวด 3,000